สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาตอนต้นมะขามเทศ เราควรที่จะเลือกกิ่งที่มีขนาดที่เหมาะสม ถ้าเป็นมะขามเทศก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่สองเซนติเมตรลงมาจนถึงหนึ่งเซนติเมตรเราจะเลือกกับกิ่งนี้ เมื่อเราเลือกกิ่งได้แล้วเราก็ตัดกิ่งแขนงที่มันเกะกะออกนี่นะครับเราจะตอนกิ่งนี้ หลังจากที่เราเตรียมกิ่งเรียบร้อยแล้ว ให้เราคว้านกิ่ง ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากด้านล่างก่อนตัวนี้เราก็ใช้กรรไกรตอนกิ่งคว้านระยะห่างก็ประมาณสองเซนคว้านเสร็จแล้วก็ทำการลอกเปลือกก่อนนี่ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่สองก็จะห่างกันประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนเราก็จะมาคว้านในตำแหน่งที่สองในการคว้านก็เหมือนเดิมรอยปาดด้านบนกับด้านล่างห่างกันประมาณสองเซนแล้วก็ปอกเปลือกต่อไปก็จะเป็นอันที่สามนะครับกิ่งนี้มีความยาวเป็นพิเศษเราจะตอนประมาณสี่ตุ้มตอนเราเตรียมกิ่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเตรียมตุ้มตอนเพื่อที่จะนำไปหุ้มบริเวณแผลที่เราทำไว้เราสามารถที่จะใช้มีดกรีดลงไปตรงกลางระหว่างแนวนี้แล้วก็ใช้มือบีบนิดนึงเพื่อให้ขุยมะพร้าวเนี่ยไปอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างจากนั้นเราก็จะนำไปประกบกับแผลที่เราทำให้เรียบร้อยบริเวณแผลด้านบนจะต้องเลยเข้ามาอยู่ประมาณกึ่งกลางของตุ้มตอนเพราะว่าตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่รากงอกนะครับตอนนี้เราก็บีบเข้าไปเลยดึงถุงพลาสติกหน่อยนึงเพื่อให้เขาสัมผัสกับขุยมะพร้าวเต็มที่ถ้ามันมีน้ำเยอะให้เราบีบออกเราควรที่จะหันด้านปากถุงลงด้านล่างจากนั้นเราก็ใช้ตอกหรืออุปกรณ์อย่างอื่นรัดก็ได้นะครับเอาตามที่เรามีหลังจากที่เราหุ้มอันแรกเสร็จแล้วก็หุ้มอันที่สองนะครับเราจะหุ้มให้ครบทุกรอยควันนะครับกิ่งที่เราตอนเราจะได้เป็นสี่อันถ้าเป็นการตอนแบบนี้เราอาจจะใช้น้ำยาเร่งรากหรือจะไม่ใช้ก็ได้